เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยข่าวเบาสมองเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างปีเตอร์ชไมเคิลอดีตผู้รักษาประตูระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเอียนไรท์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่มีการเชื่อมโยงมาถึงสโมสรของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความเป็นไปได้ในการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของลิเวอร์พูล เมื่อไรท์เป็นผู้เปิดประเด็นขึ้นมาก่อนด้วยการแสดงความคิดเห็นว่าลิเวอร์พูลควรจะมีการเซ็นสัญญากับปะการังตัวกลางระดับท็อปเข้ามาซึ่งจะทำให้ทีมของพวกเขามีความสมบูรณ์แบบ ทว่าในตอนนั้นเองที่ชไมเคิลก็ได้พูดสวนกลับขึ้นมาในทันทีเลยว่า ให้พวกเขามาซื้อแฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเอาไหมล่ะก่อนที่ไรท์จะสวนกลับไปอีกว่า ผมไม่คิดอย่างนั้นหรอกนะนายเล่นเอาหัวสมองของผมไม่แล่นเลยอย่ามาหลอกผมให้หัวเราะเยาะใส่ทางแฮร์รี่แม็กไกวร์กันเสียให้ยากก่อนที่ชไมเคิลจะตอบกลับมาอีกว่าเอาล่ะมันง่ายที่จะพูดว่าลิเวอร์พูลควรจะเซ็นสัญญากับกองหลังระดับท็อปเพราะใครๆต่างก็รู้ว่าพวกเขาสมควรจะทำเช่นนั้นนะ แต่คุณจะให้พวกเขาไปเซ็นสัญญากับใครเข้ามาล่ะยอสโก กวาดิโอที่พวกเขาอยากได้ก็เลือกย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ เหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นมาอยู่เสมอผมเห็นด้วยกับคุณว่าพวกเขาต้องการกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ต้องการกองหลังเหมือนกันหากมันมีนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพแบบนั้นอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะแล้วล่ะก็คุณก็ควรจะไปเอาตัวเขามา ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ทุกทีมต่างก็พร้อมที่จะกระโดดเข้าร่วมวงและแย่งชิงตัวนักเตะคนนั้นมาให้ได้ มันมีการพูดถึงกันเยอะกับเรื่องของการซื้อปากกาหลังตัวกลางแต่คำถามก็คือเขาคนนั้นคือใครกันเซนเตอร์ฮาล์ฟที่คุณคิดว่าเก่งคนนั้นเขาอยู่ที่ไหนถ้ามันซื้อตัวได้พวกเขาก็คงจะทำกันไปแล้วชไมเคิลกล่าวทิ้งท้าย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการออกไม้สัมภาษณ์เปิดใจของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันอดีตมิดฟิลด์กัปตันทีมของเรากันบ้าง เขาเพิ่งย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับอัลเอตติฟาในลีกซาอุดิอาระเบียท่ามกลางกระแสข่าวลือมากมายว่าเขาได้รับค่าเหนื่อยสูงถึง เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือบ้างก็ว่ามันอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งนั่นจึงทำให้เขาถูกตราหน้าจากแฟนบอลบางส่วนว่าสาเหตุที่เลือกย้ายไปเล่นที่ตะวันออกกลางก็เป็นเพราะเงินตัวเดียว แต่ล่าสุดทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ออกมาเปิดเผยว่าตัวเลขที่แท้จริงสำหรับค่าเหนื่อยของทางเฮนเดอร์สันนั้นอยู่ที่เพียง หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์โดยที่เขาไม่ต้องเสียภาษีเพราะทางสโมสรจะเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนั้นให้ ขณะเดียวกันตัวของซาร่าเองก็ยังได้ออกมาตอบโต้บรรดาเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหลายที่มีการกล่าวหาเขาว่าเป็นคนหน้าเงินโดยยืนยันว่าแม้เงินจะเป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญแต่มันก็ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับชีวิตของเขา นี่มันเป็นเรื่องที่ทำใจได้ยากที่สุดเลยนะเพราะผู้คนมักจะมองกันว่าการที่ผมย้ายไปเล่นกับสโมสรแห่งนี้มันเป็นเพราะพวกเขามีเงินอยู่มากมายมันเลยทำให้ผมยอมย้ายมาที่นี่แต่ความเป็นจริงแล้วใช่เลยผมย้ายมาที่นี่จริงแต่มันไม่ใช่เรื่องของเงินที่ทำให้ผมตัดสินใจเช่นนั้นเฮนเดอร์สันกล่าว ผู้คนจะเชื่อผมหรือไม่เชื่อก็ได้แต่ในชีวิตและเส้นทางอาชีพของผมเงินไม่เคยเป็นแรงกระตุ้นที่มีความสำคัญขนาดนั้นไม่เคยเลย ดังนั้นได้โปรดอย่าเข้าใจผมผิดเมื่อคุณย้ายทีมการเดินหน้าดีลก็ต้องมีความกระชับมันคงจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอยู่แล้วแต่คุณก็ต้องรู้สึกเป็นที่ต้องการด้วย คุณต้องรู้สึกได้ว่าพวกเขามองเห็นถึงคุณค่าในตัวของคุณเงินก็เป็นแค่เพียงส่วนประกอบเดียวเท่านั้นแต่มันไม่ใช่เหตุผลหลักดังนั้นมันยังมีเรื่องอื่นๆที่คุณจะต้องเอามาคิดด้วยนอกเหนือจากเรื่องของเงิน นอกจากนี้ตัวเลขที่มีการพูดถึงกันตามหน้าสื่อก็ไม่เป็นความจริงอันที่จริงแล้วผมก็อยากจะได้เงินเยอะแบบนั้นเหมือนกันนะแต่ด้วยความสัตย์จริงเลยว่าตัวเลขที่พูดถึงกันมันไม่ใช่ของจริง ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเราต้องมีการหารือถึงเรื่องเงินกันอยู่แล้วผมคงไม่ปฏิเสธว่าผมไม่ได้เอามันมาคิดและผมก็จะไม่พูดด้วยว่าผมไม่ได้เงินดีกับการย้ายมาที่นี่เพราะข้อเท็จจริงก็คือผมได้เงินค่อนข้างดีและมันก็ถือเป็นดีลที่ดีด้วย แต่ขอย้ำอีกครั้งตรงนี้เลยว่าตัวเลขที่บรรดาสื่อรายงานกันออกไปนั้นมันไม่ได้ตรงกับข้อเท็จจริง ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการเข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีและแข้งดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของผู้เล่นจากสโมสรของเรากันบ้าง เมื่อล่าสุดทาง The North West Football Award ได้ประกาศรายชื่อนักเตะที่เข้าชิงรางวัลในปีนี้ซึ่งผลปรากฏว่ามีนักเตะจากทีมชายของเราสองคนที่ได้เข้าชิงรางวัลดังกล่าว สำหรับรางวัล The North West Football Award จัดขึ้นเป็นครั้งแรกตั้งแต่เมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว ก่อนจะมีการมอบรางวัลเป็นประจำในทุกปีให้กับนักกีฬาท้องถิ่นในแถบตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษ ซึ่งมีความโดดเด่นและทำผลงานเป็นที่ประจักษ์ โดยสำหรับรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็คือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม นั้น ทางอาริสันเบเกอร์นายด่านมือหนึ่งประจำทีมของเราก็มีชื่อเข้าชิงรางวัล หลังจากก่อนหน้านี้เขาก็ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของพรีเมียร์ลีกมาแล้ว แม้จะพลาดหวังให้กับทางเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้กระนั้นเขาก็ผงาดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำปีของสโมสรเรา และการเข้าชิงรางวัล The North West Football Award ของเขาในครั้งนี้ก็จะคงต้องไปเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างทางเออร์ลิงฮาลันด์อีกเช่นเดียวกัน ที่ก็ติดโผเข้ามาด้วย เช่นเดียวกันกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของทางท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตัน และมาคัสแรดฟอร์ดศูนย์หน้าเด็กปั้นของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะเดียวกันอีกหนึ่งนักเตะของทีมเราที่มีรายชื่อเข้าชิงรางวัลกับเขาด้วย ก็คือเคอร์ติสโจนมิดฟิลด์เด็กปั้นของเรานั่นเอง หลังจากเขาเข้าชิงรางวัลนักกีฬาดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี ซึ่งเราก็จะต้องมารอลุ้นผลการประกาศรางวัลดังกล่าวว่า พวกเขาทั้งสองคนข้างต้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่อย่างไรกัน กับผลการประกาศรางวัลที่จะจัดขึ้นที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงปลายปีนี้เป็นวันที่ หก พฤศจิกายน เรามาลุยกันต่อเลยกับอีกหนึ่งประเด็นข่าว เรื่องความเป็นไปได้ในการปล่อยตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ออกจากสโมสรของเราไปในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่ออัลเอติฮัดทีมชื่อดังจากประเทศซาอุดิอาระเบียกำลังมีความพยายามอย่างหนักในการจะเซ็นสัญญากับซาลาห์ด้วยข้อเสนอมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายของทางซาอุโปรลีก นั่นทำให้ล่าสุดเดวิดโกลสไตน์นักข่าวคนดังของทางทอล์กสปอร์ตได้พูดระหว่างการจัดรายการสดและแนะนำให้ลิเวอร์พูลรับข้อเสนอดังกล่าวเพื่อนำเงินที่ได้ไปทุ่มซื้อตัวทางบูกาโยซากามาจากทางอาร์เซนอลในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวปีใหม่นี้ หากลิเวอร์พูลขายโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกไปแล้วได้เงินกลับมามากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์พวกเขาก็มีโอกาสจะเซ็นสัญญากับบูกาโยซากาด้วยค่าตัวสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ไหมโกลสไตน์กล่าว อย่างไรก็ตามผู้ดำเนินรายการร่วมกับเขาอย่างดาเรนเบนอดีตดาวยิงทีมชาติอังกฤษก็ได้ตอบโต้กลับไปแบบทันควันเลยว่าเรื่องดังกล่าวไม่มีทางเกิดขึ้น ไม่เลยอาร์เซนอลไม่มีทางยอมขายเขาออกมานะเบนตอบ มันเป็นความจริงที่นักเตะทุกคนต่างก็มีค่าตัวของพวกเขาเองแต่สำหรับตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์นั้นผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะยอมขายซาก้าออกมานะเพราะคุณจะไปหาใครเข้ามาแทนที่เขาได้ล่ะ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์กันไปแล้วข่าวต่อไปยังคงอยู่กับประเด็นของเขาต่อเนื่องเชื่อมโยงกันไปเลยแต่เป็นการออกมาเปิดเผยของทาง ลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของเราเองกันบ้าง เมื่อพวกเขาได้อ้างอิงแหล่งข่าวจากตะวันออกกลางที่ได้ระบุว่าอันที่จริงแล้วอัลเอติฮัดมีความมั่นใจมากตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนแล้วว่าจะสามารถปิดดีลการคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้ที่สนนราคาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์จนถึงขั้นที่พวกเขาได้เตรียมเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเพื่อรอรับดาวเตะวัยสามสิบเอ็ดปีให้เดินทางไปเมืองเจดดาในประเทศซาอุดิอาระเบีย ทว่าในตอนนั้นไมค์กอร์ดอนประธานของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเป็นคนตอบปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวด้วยตัวของเขาทำให้อัลเอติฮัดต้องมาเร่งมือในช่วงไม่กี่วันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะที่จะปิดตัวลงในวันพฤหัสบดีนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาถึงอัพข้อเสนอขึ้นมาแบบพรวดพราดไปแตะหลักสองร้อยสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งจะเป็นข้อเสนอสุดท้ายที่พวกเขาวัดใจทางลิเวอร์พูล ประกอบกับการที่อัลเอติฮัดเองก็มีการส่งผู้บริหารระดับสูงเดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อหวังจะปิดดีลนี้ให้ได้โดยที่เครื่องบินเจ็ตลำเดิมที่พวกเขาเคยเตรียมเอาไว้ก็ยังมีความพร้อมมารับตัวซาร่าหากการเจรจาในครั้งนี้ประสบความสำเร็จ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ